พามาเขายายเที่ยง
ทางก็จะ adventure หน่อยนะคะ ดีนะคะที่เราเอากระบะมา <laughs> คือแบบไม่เคยมานะคะ ครั้งแรกเลยที่มาเนี่ย เขายายเที่ยงเนี่ย แล้วเรา
ถนนเป็นแบบนี้เหรอ
แล้วเราก็มาแบบตามเนนะคะ <laughs> ทางตันมันก็บอกให้เราไป หลงพ่อเนนี่ก็หลายรอบแล้วนะ
โอ้นี่ไง นี่ไงเยอะแยะเลย รีสอร์ท
รีสอร์ทขึ้นประปรายเต็มเลย
ม่อนชมดาว
เลี้ยวซ้าย
ซ้ายไปไหนคะ นี่ไง ทางที่เราขึ้นไปเมื่อกี้ ลงหมดเลยลงทำเลย
อย่าอมมือลูก แย่มาเที่ยวเขายายเที่ยงเหรอคะ ใช่ไหมคะ
ลงทำไม
วิวดีมาก
นี่คนรถลงทำไม ลงเต็มเลย
ไม่รู้สิคะ มาทำอะไร นี่รถติดข้างหลังยาวเลย
คุณไม่ให้จอดรถเนี่ยไม่ให้เข้าไปจอด มันติดอ๋อตรวจจริงๆด้วย
เขาไม่ให้จอด ทำไมเขามาตรวจข้างบนล่ะ
ตรวจเหรอ
รถติดยาวเลยนะเนี่ย
ขึ้นเขาอีก
นี่เราก็มาถึงแล้วนะคะ นู่นน้องเย็นกับป๊าป๊าอยู่นู่น อุ้ยเย็นอะอากาศเย็นมากเลย แอมจ๋า
นี่สไลเดอร์อ่ะ
โอ้โห น่า น่าเล่นสไลเดอร์มากเลยเนี่ย ดูดิ ลงไปแล้วขึ้นไม่ได้นะเนี่ย
โทรศัพท์ โทรศัพท์เองจะติ้งติ๊ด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 ตามเลยนะ อย่าไปใกล้นะ
เออ น่ากลัวว่ะ เผื่อโทรศัพท์ร่วงตกมือนี้ทำไงเนี่ย
หมดสิทธิ์เลย
เป็นอาหารปลาไปเลยนะเนี่ย
ไม่มีทางลงนะคะ
แยมจ๋า แยมลงไปเปล่า
ไม่มีทาง
ไม่ลงเหรอคะ
ไม่มีทางลงเลยนะคะ
ไม่มีทางขึ้นค่ะ
ไม่มีทางลง
ลงไปได้แล้วขึ้นไม่ได้เลยนะคะเนี่ย
ไม่มีทางลงนะคะเลยค่ะ
อ๋อ ครั้งแรกที่มาก็โอเคนะคะ มาช่วงแบบว่าตะวันใกล้ตกดิน อุ้ย หนาวอะ ลมพัดมา นี่เราก็ได้จักรยานแล้ว เอ็มจ๋า
เนี่ยไปไหนลูก
เอ็ม
เนี่ยปั่นจักรยานมาลูกอู้ดวงอาทิตย์ตกสวยมากเลยนะ ซ้ายมือ
นี่ดวงอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ
ซ้ายมือนู่นไง
มันจะมีเอ่อรถ รถ
ยิ้มบื้นบิดแล้วบิดตรงนี้ยิ้มบื้นแล้ว
รถสองแถวนะคะพาไป จุดชมวิวอะไรนะ เขาเรียกว่าผายายเที่ยงเหรอ ไปดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะ แต่เราไม่ได้ไป เราเลือกที่จะมาปั่นจักรยาน วิวสวยจังเลย อืม พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว
ของเล่น
แยมจ๋า แยมจ๋า แยมหนาวไหม
ก็มี
หนาวไหมคะ ไม่หนาวเหรอ ทำไมแม่หนาวจังเลย อ๋อ
จับตรงนี้ลูกจับตรงนี้ งั้นจับตรงนี้โอเคเออนั่นแหละ จับเนี้ยนั่นเราไม่ดึงหนาดึงหาง
วิวสวยจังเลย อากาศก็ด
ไปจับตรงีนู้นนะลูกไหนคนเยอะไหม ปั่นจักรยานนะ พอปั่นจักรยานอู้สูงมากเลยน้ำเห็นไหมเห็นน้ำฟ้า
แยมจ๋า แยม แยมมี่จ๋า หนาวไหม
สดดาบเด้อ โอ้รถชนรถชน
มีรถกอล์ฟด้วยนะคะ ว้าว วิวสวยจังเลย จอดตรงนี้ก่อนป๊าป๊า จอดถ่ายรูปตรงนี้ก่อน อู้แยมปั่นจักรยาน แยมนั่งจักรยานกับป๊าป๊าแล้วลูก อันนี้สำหรับเด็กเล็กกว่านี้นะคะ หนูตัวโตเกินที่จะนั่งข้างหน้าแล้วเนี่ย ป๊าป๊าบังคับรถไม่ไหวแล้ว
ไม่เมื่อกี้ขามันสั้นไงหนูก็เลยลาก
ตะวันตกดิน อู้สวยจังเลย วิวสามร้อยหกสิบองศานะคะ แยมไหว้พระนะคะ มาตรงนี้ต้องถอดรองเท้าด้วยนะคะ อืมแยมกราบพระเหรอลูก อืม พระหน้าปกเหรอคะ อุ้ยลมเย็นมาก แม่หนาวแล้วนะนี่ อันนี้คือถนนสายเอเชียนะคะ เล็กๆ ใช่ ที่เราขี่มาทาง ทางเอ่อภาคอีสานนะคะ
ตัดลม
ตอนนี้ดวงอาทิตย์ก็ตกไปแล้วนะคะ เหลือแต่แสงริบหรี่แล้ว อ่าเราก็ปั่นจักรยานกันต่อไป เพราะว่าเราต้อง ปั่น รอบเลยนะคะ ปั่นรอบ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 ไปทางนู่น
ใส่ขาสั้นด้วย
แล้วเราก็เอาจักรยานไปคืนตรงนู้นนะคะ นี่เราก็จะปั่นรอบไปเลย
เย็นหนาวไหม
อุ้ยลมเย็นมากเลย
น่าจะสิบองศา
ตอนนี้กี่องศาไม่รู้ คือ คือถึงจะองศาไม่เยอะแต่เราอยู่บนเขานะคะ แล้วแบบมันมีลมด้วย มันก็จะเลยรู้สึกแบบว่าหนาวคูณสองเท่าเลยอะ ตอนนี้แบบอากาศมันเย็นลมมาด้วยรู้สึกว่าเหมือนน้ำมูกจะไหลแล้วอะ โอ้ยลมเย็นมาก
เย็บจับผ้าหนาวไหมลูก
หนาวเหรอคะ โอ้ยหนาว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 
นี่ป๊าป๊าปั่นจักรยานนะคะ
อุ้ย หนาวจุงเบย หนาวจังเลยค่ะ
เย็นหนาวไหม หนาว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 
ยังหนาวเหรอคะ โอ้สวยมากเลยดูสิวิวข้างหลังอ่ะช่วงพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ มันรู้สึกว่ามันสวยมากท้องฟ้ามันมีหลายสีอ่ะคือท้องฟ้ามันเป็นสีรุ้งเลยอะค่ะทุกคน
มันกังหันลม
สวยมากๆป๊าป๊าสู้ๆป๊าป๊าสู้
ตรงนี้มันขึ้นเขาอ่ะ
ๆไหน
ตรงนี้มันปั่นขึ้นนะ
หนาว อ้าวทำไมกล้องเราเบลอๆคะ มา เรามาขับปั่นจักรยานชนพี่เขานา
มันขึ้นจริงๆด้วย
สวยสวยสวย ครั้งแรกเลยนะคะ ที่มานี่ก็คือแบบเวลา เรากลับบ้านอ่ะ กลับบ้านที่อีสานนะคะยุ้ยเป็นคนบุรีรัมย์เนาะเวลากลับบ้านที่บุรีรัมย์คือผ่านตลอดเลย เราก็เห็นกังหันลมแหละ แต่ไม่รู้ว่าเอ๊ะทางขึ้นมันอยู่ตรงไหนนะ วันนี้ก็เห็นทางขึ้นแล้วนะคะ ทางขึ้นเล็กๆป๊าป๊าเหนื่อยแล้วเหรอ
นี่ก็
ป๊าป๊าสู้ๆอายามสู้ๆทำยังไง ชูสองนิ้วสู้ๆป๊าป๊าสู้ๆไหนทำอย่างนี้สิ อันไหนชูสองนิ้วสิป๊าป๊าสู้ๆยามสู้ๆ
เยี่ยมเยี่ยมหนาวแข็งตัวแข็งแล้ว
ยามสู้ๆเหรอลูก
โอ้ขึ้นมันขึ้นเนินจริงเลย ถ่ายรูปด้วย
เย็น สุดจัดประหลัดบอกเลยนะคะ คือแบบลมเย็นด้วย คือแบบน้ำมูกไหลแล้ว <laughs> ทุกคน จ้า แม่ขอถอดแมสรับลมหน่อยโอ้ยสุดยอดสุดติ่ง ยุคนี้เราต้องใส่หน้ากากเข้าหากันนะคะ ปลอดภัยที่สุดนะคะ เป็นเป็นยุคที่ ทุกคนต้องใส่หน้ากากเข้าหากัน เหนื่อยยัง ร้อนยัง อบอุ่นยัง <laughs> ตอนนี้ขาแข็งแล้วนะ ตอนนี้แม่ขาแข็งแล้วนะ
ป๊าป๊าปวดตูดได้ แข็งไม่ได้จักรยานตูดแข็งมากเลย
จักรยานคอก็บังคับยากหน่อยนะคะเพราะว่ามีหมู
เราไม่ต้องปั่นกลับนะยุ้ยไปไม่ได้ปะ
มีหมูน้อยตัวหนึ่งนะคะนั่งอยู่ข้างหน้า
จริง ต้องปั่นกลับจริงเนี่ยสวยแล้ว
ใช่หรอไม่ได้
ไม่ได้
ตายแล้วข้างหน้าเป็นทางตันเหรอคะ เขาไม่ให้ไปเลยเหรอ เราต้องปั่นกลับเหรอ
ใช
อุต่ส่าห์ว่าเราจะปั่นรอบนะเนี่ย ไปมาไม่รอบนะคะเราต้องย้อนกลับทางเดิมนะคะ
ป๊าป๊าหมดแรงอ่อนล้า
ไปเลย
นี่แหละนะ ป๊าหมดแรงแล้ว
แม่ช่วยไม่ได้นะคะ แม่กลัวแม่ปั่นไม่ไหวนะคะมีหมูอยู่ข้างหน้าอันนี้คือทางที่เรามานะคะ ทางที่เรามา
รถจักรยานให้ย้อน กลับทางเดิม
จ้ารู้เรื่องรถจักรยานให้ย้อนกลับทางเดิมอุ้ยกลับรถแล้ว กลับรถแล้วเยี่ยม
เกินแล้ว เยี่ยมหนาวไหมลูก เอาจักรยานไปส่งไหม พอยัง ส่งไหมลูก
อุ้ยหมอกเริ่มมาแล้วนะคะ
พอยังลูก เยี่ยมพอหรือยังคะ
หมอกเริ่มมาอากาศก็เริ่มเย็น
เยี่ยมพอหรือยังลูก
น้ำมูกก็เริ่มไหล
เยี่ยมยังไม่พอเหรอลูก
แยมยังสนุกอยู่เลย
ก็ปล่อยเลยเลยเนี่ยลงนูนแล้วเนี่ย ปล่อยเลยเลยลง
โอ้ยแม่น้ำมูกไหล <laughs> เอออากาศเย็น ขากลับมันจะมืดๆ หน่อยนะคะ นี่ป๊าป๊า ป๊าป๊าได้กังหันสองอัน แยมได้หมวกนะคะ แม่ก็ได้หมวกอันหนึ่งค่ะ สวย ไปใส่ไปเที่ยวเหนือกัน ค่ะ ฮัลโหลแม่ แยมจ๋า แยมได้หมวกอะไรนี่ลูก หมวกมีไฟด้วย
โอ้สวยจังเลย
<laughs> ชอบแบบนี้ล่อตาล่อใจเด็กน้อยมาก
เล็งมาแต่ไกลแล้ว
<laughs> เล็งมาแต่ไกลแล้วเหรอ ไหนเป็นไง ว้าว แยมมีไฟเหรอ แยมคนมีไฟเหรอคะ เฮ้ย <laughs> มีไฟปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเหรอลูก หืม